คุณเคยจมน้ำไหมครับ ผมไม่เคย
แต่ถ้าเกิดคุณเจอคนจมน้ำและเขาต้องการความช่วยเหลือ คุณจะทำอย่างไร วันนี้เราขอเสนอ แนวทางการช่วยชีวิตคนจมน้ำขั้นพื้นฐานนะครับ
เราใช้หลักการง่ายๆ 4 ข้อก็คือการหยิบ ตะโกน โยนและยื่นนะครับ
การหยิบตามชื่อของมันเลยครับ การหยิบคือการหยิบอุปกรณ์ช่วยชีวิตใกล้ตัว อย่างเช่นทุ่นลอยน้ำโฟม lifeguard หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละ จากนั้นการตะโกน แหกปากของคุณเพื่อให้สัญญาณคนจมน้ำว่าคุณกำลังไปช่วยเหลือ
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
และเรียกขอความช่วยเหลือจากผู้คนโดยรอบ
กำลังจะโยนโฟมไปให้นะคะ
ส่วนการโยนก็ตามชื่อเลยครับผม โยนอุปกรณ์ของคุณลงไปเพื่อทำการช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ล่ะทำไงล่ะทีนี้ ก็โยนตัวคุณเองลงไปเลยครับผม ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นนะ แต่ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็น เราขอแนะนำสิ่งที่สุดยอดที่สุดใน 4 อย่างนี้ คือการยื่นครับผม
เราจะไม่ต้องลงน้ำเพียงแค่คุณยื่นมือหรืออุปกรณ์ของคุณไปหา คุณก็สามารถช่วยเหลือคนได้แล้ว ง่ายนิดเดียว อย่าเสลอลงไปช่วยนะครับ ถ้าเกิดคุณว่ายน้ำไม่เป็นจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็จบละนั่นแหละ กับแนวทางการช่วยชีวิตคนจมน้ำขั้นพื้นฐาน
ถ้าเกิดมีคำถามถามเพิ่มเติมกับพวกเราแล้วก็ อย่าถามผมครับ ไปสอบถามที่ห้องพละมอวครับ ไปครับ ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณครับ โอเค